มาแล้วเด้อแล้วเด้อเด้อมาแล้วเด้อมิตรหมอแคนเด้อแฟนหมอลำมายามพี่น้องเอาเสียงห้องกล่อมใจกลัวสิได้เป็นไผ่พงศธรสู่หัดเพียนเฮียนก่อนท่องคำนั้นเข้าท่องคำนั้นเข้าลำขอเข้าคันล้องคำก่อนยาโสธรเก่าบ้านเอาฝันดนคนหา โชคชะตาเป็นใบเบิกทางโชคชะตาเป็นใบเบิกทางชีวิตทางห่างคลุกคลานนานมา มีอดอิ่มรอยยิ้มน้ำตาจนวันหนึ่งฟ้าเมตตาการุณอุ่นรักมาลัยน้ำจิตจากมิตรแฟนเพลงไกลไกลเสียงปรบมือและช่อดอกไม้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจชั่วชีวิตไผ่จะไม่มีวันลืมชั่วชีวิตไผ่จะไม่มีวันลืม
กราบเรียนมายังพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลแวงใหญ่ที่เคารพรักทุกท่านครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้โปรดไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลแวงใหญ่ของเราโอกาสนี้กลุ่มเพื่อไทยแวงใหญ่ขอเสนอพันตำรวจโทดิเรกเขียวกลมเบอร์สองพันตำรวจโทดิเรกเขียวกลมเบอร์สองเบอร์สองไว้ให้พ่อแม่พี่น้องช่วยพิจารณาเลือกเป็นนายกเทศมนตรีตำบลแวงใหญ่ของเราในนามกลุ่มเพื่อไทยแวงใหญ่กล้าคิดกล้าทำนำชุมชนพัฒนาสู่สากลเลือกพันตำรวจโทดิเรกเขียวกลมเบอร์สองเบอร์สองเป็นนายกเทศมนตรีและเลือกผู้สมัครกลุ่มเพื่อไทยแวงใหญ่ชาวเขตหนึ่งพร้อมใจกันกาเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเบอร์เก้าเบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดและเบอร์สิบสองเลือกยกทีมกลุ่มเพื่อไทยแวงใหญ่เบอร์เจ็ดนายวิเชษฐ์บุพศิริเบอร์เจ็ดอดีตรองประธานสภาเทศบาลตำบลแวงใหญ่เบอร์แปดนายสนั่นแนวเงินดีเบอร์แปดอดีตผู้ทรงคุณวุฒิหมู่หนึ่งเบอร์เก้านายวิรัตแว่นประชาเบอร์เก้าอดีตผู้ช่วยหมู่ที่หกเบอร์สิบนายบุญมาเผ่าผ่านเบอร์สิบอดีตผู้ช่วยหมู่ที่สองเบอร์สิบเอ็ดนายนาราธิปมังคลศิลป์เบอร์สิบเอ็ดการศึกษาจบมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์และเบอร์สิบสองนางสว่างจิตจันทิเทศเบอร์สิบสองอดีตสารวัตรกำนันตำบลแวงใหญ่ชาวเขตหนึ่งกาเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเบอร์เก้าเบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดและเบอร์สิบสองกาเบอร์เจ็ดถึงเบอร์สิบสองเลือกยกทีมกลุ่มเพื่อไทยแวงใหญ่ภายใต้การนำของพันตำรวจโทดิเรกเขียวกลมเบอร์สองเบอร์สองคนเก่งคนดีมีคุณภาพพร้อมทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนการศึกษาปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชปริญญาโทศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามอดีตรองผู้กำกับสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแวงใหญ่และทีมงานรองนายกคนที่หนึ่งนายทิเวศปลัดศรีช่วยอดีตประธานสภาเทศบาลตำบลแวงใหญ่รองนายกคนที่สองนางประภาวันบุญตาปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยขอนแก่น อดีตรองนายกเทศมนตรีตำบลแวงใหญ่ ที่ปรึกษา นายนิพนธ์จันเล็ก ปริญญาตรี รัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต การเมืองการปกครอง และการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช อดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลแวงใหญ่ เลขานุการนายก นายวสันต์จันหนองแวง การศึกษามัธยมศึกษา โรงเรียนแวงใหญ่วิทยาคม อดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลแวงใหญ่ ทีมงานคุณภาพเพื่อการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เลือกนายก เลือกเบอร์สอง พันตำรวจโทดิเรกเขียวกล่มเบอร์สอง พันตำรวจโทดิเรกเขียวกล่มเบอร์สอง กลุ่มเพื่อไทยแวงใหญ่ และเลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลแวงใหญ่ ชาวเขตหนึ่งพร้อมใจกันกา เบอร์เจ็ด เบอร์แปด เบอร์เก้า เบอร์สิบ เบอร์สิบเอ็ด และเบอร์สิบสอง เลือกยกทีม กลุ่มเพื่อไทยแวงใหญ่ กลุ่มคนคุณภาพเพื่อการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยนโยบาย หนึ่ง พัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน ถนนหนทาง ไฟฟ้าประปา แหล่งน้ำเพื่อการเกษตร และการอุปโภคบริโภคให้ดียิ่งขึ้น สอง ส่งเสริมงานด้านการศึกษาทุกระดับให้มีคุณภาพ สาม ส่งเสริมงานด้านสาธารณสุขดูแลใส่ใจสุขภาพพี่น้องประชาชน สี่ ส่งเสริมการกีฬาการออกกำลังกายและนันทนาการ ห้า ส่งเสริมงานด้านการศาสนา อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ดีงาม หก ส่งเสริมงานด้านการเกษตร การสร้างอาชีพในชุมชน และการสร้างรายได้ที่ยั่งยืน เจ็ด ส่งเสริมดูแลสวัสดิการของพี่น้องประชาชนอย่างมีคุณภาพทั่วถึง แปด ส่งเสริมความสมัครสมานสามัคคี กิจกรรมจิตอาสาอย่างจริงจัง เก้า อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ระบบกำจัดขยะอย่างมีคุณภาพ สิบ ต่อต้านยาเสพติดทุกประเภทที่เป็นภัยต่อเด็กและเยาวชน รวมตลอดถึงกิจกรรมโครงการที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน พูดจริงทำได้ โปร่งใส พร้อมขับเคลื่อนพัฒนาเทศบาลตำบลแวงใหญ่ของเราให้เจริญรุ่งหน้า วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา พี่น้องชาวเทศบาลตำบลแวงใหญ่ เลือกนายกเทศมนตรี เลือกเบอร์สอง พันตำรวจโทดิเรกเขียวกลมเบอร์สอง พันตำรวจโทดิเรกเขียวกลมเบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์สอง และเลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลแวงใหญ่ ชาวเขตหนึ่งพร้อมใจกันกา เบอร์เจ็ด เบอร์แปด เบอร์เก้า เบอร์สิบ เบอร์สิบเอ็ด และเบอร์สิบสอง เลือกยกทีม กลุ่มเพื่อไทยแวงใหญ่ รับประกันท่านจะไม่ผิดหวัง